ตรงกลางแล้วซัดด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหประตูที่สามของอัสสัมศรีราชาครับ บอลตรงกลาง ราชพัฒน์เปิดโค้งมาจังหวะนี้ ราชพัฒน์เอาบอลตรงนี้สวยครับลากจี้เข้ามาหนึ่งต่อหนึ่งตัดเข้าตรงกลางแล้วซัดด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหประตูที่สามของอัสสัมศรีราชาครับ ธีรพัฒน์ปือทองครับ หนึ่งต่อหนึ่งนี่ไปปล่อยให้เจ้าตัวได้มีพื้นที่ก็ไม่เหลือเลยครับ
ดูอีกทีครับบอลวางขึ้นมาจังหวะนี้ ธีรพัฒน์ปรือทองเนี่ยรับบอลจากมุม เขตโทษฝั่งขวาก่อนจะเลี้ยงตัดเข้ามาปั่นด้วยซ้ายครับบอลเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามเลยครับให้อัสสัมชัญศรีราชาออกนำเป็นสามประตูต่อศูนย์ เนี่ยเข้าไม่ติดครับเข้าแล้วถอยก็โดนล่อเป้าเลยครับแนวรับของฝั่งราชวินิตบางเขน
มันนำห่างสามต่อศูนย์นี่ ภาระหนักเลยครับครึ่งหลังราชวินิตบางเขน